พร้อมดิ
หมู่สามพร้อมครับ
พร้อมจูด้วย
จุ
จุ มาจ้า
เดินฉลากนี่ไป
โอตากูหยิบปิวไปเนาะ
บรรจุหนึ่ง
ต่อเลย
ซ้ายซ้ายสองรอบ หนึ่งรอบซ้ายหนึ่งรอบ
ซ้ายหนึ่งรอบขึ้นครึ่งรอบ
มีทวนยัง
หมดแล้ว บกหมู่สาม มุมทิศสองสี่หกศูนย์ส่วนประจุสี่มุมสูงหนึ่งสองศูนย์สี่ สายซ้ายหนึ่งรอบสายขึ้นครึ่งรอบ
หมู่สามพร้อม
หมู่สามพร้อม
อันนี้อะไรอยู่ ของเราใช่ไหมครับ
มันเป็นเออปืนใหญ่พอยิงไปแล้วเสร็จแล้วปุ๊บ มันจะมาต่อระยะอยู่ช่วงเรา มันยิงมาตึ้มก่อนแล้วก็ต่อมีลูกต่อระยะเลย มันก็จะเพี้ยขึ้นไปอีก
ระวัง ยิง
โอ้โหทับเปียก
เหี้ยหูดับเลย
โดนรับเปียก หนึ่งรอบ
สายขึ้นครึ่งรอบ
ครึ่งรอบครึ่งรอบ
จุ
ครึ่งรอบหรือรอบหนึ่งเลย
บรรจุเลยไหมครับ
ครึ่งรอบครึ่งรอบ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เดี๋ยว อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
กูหมุนไปแล้ว
หมุนแล้วเหรอ
มึงดูกูควงใส่ ดูควงใส่ ดูบอดดูบอดควงใส่
อันนี้บอร์ดยังไม่ได้เลยเนี่ย
เจ๋งด้วยมันเจ๋งด้วยมัน
มึงสายไปยัง
สายไปแล้วครับ
มาโจ้มาโจ้มาโจ้
จุ
ถอดกล้องถอดเอ๊ะเดี๋ยวเอ้ยลืมลืมลืม
จุ สอง
ดูบอด
ยิง
แต่กระตุกเจ๋งค่อยๆลากเดี๋ยวเชือกขาดเหมือนปืนหนึ่ง
ครับ เฮ้ยหนึ่งเชือกขาดบ่ครับ
ครับเจ๋งสายเจ๋งสายวะสายยัง
ขาดจริงหรอก หนึ่งรอบ เอามึงครึ่งรอบ ไม่ต้องสนใจวอดบรรจุ
บรรจุ
หนึ่งหลังที่ไพ่
ยังไงมันก็ไม่ได้เพราะว่ามึงสาย
บรรจุสาม
ยิง
สามยิงจบ
พี่ระวัง พี่ระวังให้มันก่อนทางนั้นมันจะกระตุก ระวังงานเลย เอาลองหมุนจับดู
แม่งอีดในหูกูเลยอ่ะ
เออพอแล้ว
อีดต้องปิดอีกข้างนึงเว้ย
จับดู
ไปไหม
จับสองรอบ ดูลูกมันเขาแล้ว
สอง
พอหมดแล้วหมดสามหมดสามยิงจบ
ยิงไปตำแหน่งเลย อีกครั้ง
ครับ เอาไว้หนึ่งสอง ได้ได้ห้ามเดียวมัดแมทแมท
โอ้ผมเป็นของเท่เลย
ถ้าสายทางสูง ด้วย ทางนี้ด้วยมึงไม่ต้องไปดูบอร์ดเลยเข้าใจไหมเพราะว่าเราสายยังไงมันก็ไป
หนึ่งสองหนึ่งเจ็ด
ไอ้หลักฐานมันอยู่